ตื่นมาให้กับไจตนย์ FM 91 Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ เราชวนกันตื่นมาให้นะคะ อยู่ที่ไหนให้ที่นั่น ตื่นตอนไหน ให้ตอนนั้น บางคนตื่นเช้าตรู่ บางคนตื่นสายๆ บางคนตื่นบ่าย บางคนตื่นดึกนะคะ แล้วแต่ว่าแต่ละคนมีภาระหน้าที่อะไร บางคนก็มีหน้าที่เช้าตรู่ บางคนก็มีหน้าที่ตอน ดึกดึกอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าตื่นตอนไหนให้ตอนนั้น ตื่นที่ไหนให้ที่นั่น ให้แรกก็คือให้ตัวเองนี่แหละนะคะ แล้วเราก็ชวนกันว่าทุกๆวันที่ 13 ตุลาคมเป็นประจำทุกๆปี เราจะกลับมามองตัวเองว่า 10 อย่างธรรมะ 10 ข้อ ราชธรรม 10 หรือว่าทศพิธราชธรรมเนี่ย เป็นธรรมไม่ได้แค่เป็นธรรมะของพระราชา ซึ่ง ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ท่านมีธรรมะ 10 ข้อนี้คือทศพิธราชธรรมเป็นหลักธรรมประจำใจ และทรงกระทำมาอย่างต่อเนื่องตลอดการครองราชย์ของพระองค์นะคะ เราก็เลยชวนกันว่าจริงๆแล้วธรรมะ 10 ข้อเนี่ยเป็นธรรมะของผู้ปกครอง เป็นธรรมะของหัวหน้า ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหน่วยงานไหนก็ตาม หรือว่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นหัวหน้าในที่ทำงาน ได้หมด ได้หมด เรากลับมาทบทวนตัวเราว่าเรามีไหม ธรรมะของพี่กับน้องก็ยังได้เลยนะคะ ทศพิธราชธรรมเนี่ย เพราะฉะนั้นกลับ มาทบทวนตัวเองในแต่ละปีแต่ละปีของเราว่าเรามีไหม อย่างน้อยๆเนี่ยเรามีสัก2ข้อ3ข้อไหม เนาะ10ข้อ โอ้โห เยี่ยมเลย ถ้าได้10ข้อ ก็ถือชวนกันแบบนี้ว่าเป็นประเพณีของเราก็แล้วกันนะคะ FM91 Trafficpro เราชวนกันเป็นประเพณีว่า 13 ตุลาคมเราจะมาตรวจสอบตัวเอง มาขูดเกลาตัวเอง มาทบทวน มาใคร่ครวญ มาพิจารณาตนกัน ว่าเราฝึกตนมาได้กันแค่ไหนแล้วกับธรรมะ10ประการนี้นะคะ ข้อที่9 ขันติ ขันติเนี่ย ถ้าเราได้ไปอ่านในพระไตรปิฎก จะเป็นข้อที่พระพุทธองค์ทรง บอกกับพระสาวกนะคะ ที่ออกไปไม่ ซ้ำทางกัน ส่งพระสาวกออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา เผยแผ่พระพุทธศาสนานะ ไม่ไปซ้ำทางกัน แล้วก็อย่างแรกคือความอดทน ขันติคือความอดทน ต้องอดทน ความอดทนเนี่ยเป็นตบะอย่างยิ่งนะคะ ตบะก็มีนะ ข้อ6คือตบะ ตบะคือความเพียร ความข่มใจ ก็เลยยกตัวอย่างว่าพระพุทธองค์เนี่ยทำบำเพ็ญทุกขกิริยา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้หลุดพ้นจากการบำเพ็ญทุกขกิริยาแต่พระองค์ทรงมีจิตที่แกร่ง มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวมีจิตใจที่ไม่ท้อแท้มีจิตใจที่มั่นคง จิตที่อ่อนเบาบางบริสุทธิ์มันถึงจะเป็นจิตที่มั่นคงได้ อันนี้มันเป็นเรื่องที่อาจจะดูมันดูแปลกมันต่างกับใจมันขออภัยมันต่างกับกายนะกายที่แข็งแกร่งกายที่แข็งแกร่งกายที่ทนทานก็อีกเรื่องนึงส่วนจิตถ้ามันแข็งกระด้างเนี่ยมันเป็นจิตที่อ่อนแอ แต่จิตที่อ่อนโยนเนี่ยจะแข็งแกร่ง เนาะก็เลยชวนกันว่าเนี่ยตบะนะและข้อที่9ก็คือขันติ ความอดทนค่ะ ขันติความอดทนอดกลั้น ต่อการที่ทำงานต่อความ ตรากตรำความไม่ท้อถอยไม่ท้อนะคะไม่หมดกำลังใจไม่ละทิ้งไปกลางคัน คือทำโดยชอบธรรม ชอบธรรมะนะคะคือชอบธรรมทอสระอำธรรมแล้วก็ชอบธรรมะเนี่ยคือทำโดยชอบธรรมโดยชอบธรรม ทำอย่างเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญและพร้อมที่จะเผชิญกับทุกอย่าง อดทนต่อ เหลือบยุงริ้นไรอดทนสารพัดนะคะนี่เป็นสิ่งที่จะทำให้เราไปสู่ความเจริญได้แล้วก็นำมาซึ่งความสงบร่มเย็นของสังคมชุมชนที่เราอยู่ได้นั่นก็คือความอดทนนะคะไม่ว่าจะเป็นต่อทางกายวาจาหรือทางใจก็ตาม อดทนอดกลั้นได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นคุณธรรมขั้นสูงนะคะ มันก็ต้องมาจากการฝึกฝนตนเหมือนกันเราถึงจะอดทนได้แบ่งปันกันเท่านี้สำหรับวันนี้นะคะวันพรุ่งนี้เรา หยุด <laughs> สวพ91เรายังอยู่ต่อนะคะอยู่ต่อแต่ตื่นมาให้หยุดวันกลับมาวันจันทร์สวัสดีค่ะ